เตรียมตัวอย่างไรก่อนมาวัดสายตาเพื่อให้ได้ค่าสายตาที่แม่นยำ ข้อ 1 พักผ่อนให้เพียงพอ หรือนอนให้มากกว่า 8 ชั่วโมง และก่อนตรวจวัดสายตา ควรเลี่ยงการใช้งานระยะใกล้ เช่น เล่นมือถือ ดูจอคอมพิวเตอร์ มากกว่าอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพื่อลดกำลังเพ่งค้าง ข้อ 2 ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ไทรอยด์ รูมาตอยด์ หรือผู้ที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่ ควรแจ้งผู้ตรวจวัดล่วงหน้า เนื่องจากการวัดสายตาอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากฮอร์โมนที่แปรปรวนได้ 3. ผู้ที่มีโรคตาบางอย่าง เช่น ผู้ที่เป็นต้อกระจกหรือเพิ่งผ่าต้อกระจกมา ควรแจ้งผู้ตรวจวัดล่วงหน้าเช่นกันค่ะ เนื่องจากอาจจะทำให้ค่าสายตายังไม่คงที่ ข้อที่ 4 เลี่ยงแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนอย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากจะมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงค่ะ ข้อ 5 ผู้ที่มีแว่นสายตาเดิมให้นำมาด้วยค่ะ เพื่อเปรียบเทียบการปรับตัวของการใช้งานระหว่างค่าสายตาแว่นเดิมและแว่นใหม่ค่ะ และข้อ 6 ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์มาก่อน เพื่อความแม่นยำควรเลี่ยงการใช้งานคอนแทคเลนส์อย่างน้อย 3-7 วันเพื่อความแม่นยำสูงสุด แต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะคะ หมอขออย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงค่ะ จาก 6 ข้อนี้มาตรวจวัดสายตากับหมอ รับรองได้ค่าสายตาคมชัดแม่นยำแน่นอนค่ะ